สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สายๆนะครับไปหาวัตถุดิบมานะฮะได้เป็ดมาตัวหนึง เป็ดมาหนึ่งตัวนะครับกำลังสี มาเบิ่งกันครับว่าสิได้เมนูอหย่างนะฮะ ไปเฮ็ดก่อนครับไป เอาเครื่องนอกเครื่องในเพิ่นออกก่อนนะครับ เสาร์บ่ได้เฮ็ดหยังครับเสาร์วันหยุดมื้อนี้มันนั่นได้เฮ็ดหยังอยู่ นั่นได้เฮ็ดคลิปลงคลิปหยังอยู่ครับแต่ มีมีแค่คลิปนี้ครับที่ กำลังสิลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็ดใส่นี่ประมาณ สองโลสองโลสองร้อย สองร้อยแปดสิบแปดบาท มาเบิ่ง มาถ้าเบิ่งกันว่าสิได้เมนูหยังแหน่นะครับ
หนึ่งละ
อันนี้ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะฮะเนี่ยนี่ก็สิเฮ็ดไอ้เครื่องนงเครื่องในเพิ่นให้เรียบร้อยก่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเฮ็ดไอ้คั่วเป็ดที่เรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับ